สีสันเมืองไทย
โอ้โห มาเจอนักดนตรี เล่นดนตรีอีสานดีดพิณลายนี่นะครับ เสียงพิณมันกินใจ <laughs> ทำให้ชีวิตชีวาสุดใส นะ
จะบอกให้
<laughs> น่าจะบอกให้นะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับที่ปั๊มลุงเท่งเขานั่ง เปิดหมวกแล้วก็เล่นดนตรีทั้งวันเลยนะครับให้คนที่ผ่านไปผ่านมาโอ้โห ก็ไปดูเลยมาพูดคุยกับเขา เขาจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นคร
ราชสีมา
เขาเป็นคนสุรินทร์แต่มาทำงานที่เพชรบุรี อย่ามองนะครับว่าคนเล่นดนตรีเนี่ยไม่มีทางไปไม่ใช่เลยเขาผ่านดนตรีมาจบแล้ว10 กว่าปี10 ปีนะครับใช้ชีวิต และณวันเนี้ย ผู้คนยังหลงไหลเสียงดนตรีไม่ว่าดนตรีพื้นบ้านดนตรีสากล เราก็สนุกไปด้วย อันดนตรีมีคุณทุกสิ่งไป อยู่ที่ไหนจิตใจก็เริงร่ามนุษย์เองต้องการดนตรี ตั้งแต่ก่อนเกิดอยู่ในครรภ์นะให้ฟังดนตรีออกมาก็ฟังดนตรีเล่นดนตรี ที่สุดเมื่อวัยชราก็ดนตรี
ครับ
แม้หมดลมไปแล้ว
ก็ยังดนตรี
<laughs> ดนตรีก็ไม่ขับกล่อมให้นอนสบาย ดนตรีอยู่กับมนุษย์ ดนตรีไม่ตายดนตรี never
Never die
และนี่คือ อีกหนึ่งชิ้นดนตรีนะ
จะบอกให้
สีสันเมืองไทย